เอาละครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับระบุพวกที่กังขาแมนซิตี้เนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ใช่พวกที่เข้าใจถึงแนวทางการเล่นสักนิด พร้อมบอกว่าเรือใบสีฟ้าเนี่ยพร้อมจะพิสูจน์ให้พวกนั้นเห็นว่าคิดผิดแล้วที่กังขาในทีมของตน เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเหน็บเหล่าคนที่กังขาในทีมของตนโดยบอกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไม่เคยสนใจแนวทางการเล่นที่แท้จริงเลย และในวันพุธที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยจะกลับมาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยการเจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับหลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาเดินทางไปทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลกและได้แชมป์มาครองครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่จะไปลงเล่นในรายการนั้นนะครับเรือใบสีฟ้าเนี่ยฟอร์มในลีกเนี่ยสะดุดอย่างหนักด้วยการชนะแค่1เกมหลังจากลงเล่นทั้งหมด6นัดด้วยกัน และเป๊ปนะครับได้กล่าวว่า เมื่อคุณไม่ชนะมันก็จะมีคนแสดงความกังขากับคุณแต่มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก จากกังขาในตัวเราอีกครั้งก็ได้เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเป็นยังไง และได้กล่าวต่ออีกว่า ผมบอกไปตั้งแต่หลายวันก่อนแล้วว่าตอนที่เราไม่ชนะทั้งที่เล่นได้ดีในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลและสเปอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกนั้นไม่ได้สนใจแนวทางการเล่นของเราสักนิดเลยที่จริงเราควรได้ระดับในใกล้เคียงกับฟอร์มอันสุดยอดของเราในช่วง8ปีที่ผ่านมาแต่เราไม่ชนะมันก็เลยมีการพูด กันว่าเราเจอวิกฤตเราเจอกับหายนะ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าคืนนี้เนี่ยที่แมนซิตี้นะครับจะลงทำการแข่งขันเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยต้องรอดูนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยจะระเบิดฟอร์มออกมาแค่ไหนหรือว่ายังจะสะดุดกันต่อไปครับสำหรับแฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยครับ